ให้แบบจุกๆแบบนี้เลย น้ำต้มยำ อือหือ ต้มยำโคตรกาก
ต้มยำ
อือหือ
โอ้เส้นอยู่ไหนก่อน
ไม่เห็นเส้นเลยทุกคนเจอเส้นยัง
เส้นอยู่ข้างล่างนี่นี
อือหือ
่
อือหือกรอบทะลุหูเลย <laughs> ไม่พอค่ะ
ราดไปเลยโอ้โหดูดิดูดิ
อืม อืม
โอ้โหน่าทานมากอื้อหือ
อืมอืม
อื้อหือ
วันนี้พาทุกคนมากินตามรีวิว TikTok นะ บอกเลยว่าคนรีวิวเยอะมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ศรีราชานะฮะมากินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกโคตรกากนะครับ นี่ชื่อร้านเขาเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ
ใช่ เรามาตอนแปดโมงครึ่งเปิดร้านเลยทุกคน
แปดโมงครึ่งเรามาเลย
มาแบบคิวแรก ๆ เลยอ่ะ
อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบเมนูเขานะทุกคน เริ่มต้นห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้เลย อันนี้บุ๋มก็จะสั่งเป็นเมนูของเขานะก็คือเจ็ดสิบประมาณนี้นะคะ station เครื่องปรุง <laughs> นี่ให้แบบอลังมาก ไม่พอ อันนี้ก็จะเป็นกากหมูเหรอคะอันนี้ อืมให้แบบจุกๆแบบนี้เลย อืม ให้ดูใกล้
โอ้โหมาแล้วมาดูดิดูดิลอยมาแบบนี้เลยถ้วยใหญ่มากดูดิ
อืม กากหมูใช่ แบบให้มาแบบจุกๆบึ้มๆแบบนี้เลย
<laughs>
ถ้วยนี้แค่เจ็ดสิบบาทนะทุกคน
โอ้เวอร์มากอะดูดิ
ใช่ ไม่พออันนี้พี่โซ่สั่งกากหมูมาเพิ่ม
ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไง
ใช่
<laughs>
อันนี้ถ้วยละยี่สิบบาทสั่งมาเพิ่มไม่คิดว่า อื้อหือจุกมาก
ดูดิ
ดู
ดูดิจัดไป
เลียนแบบ
จัดไป
ตอนเช้ากินเผ็ดจัดนะ
<laughs> ดูดิโอ้โหกากหมูอะน่าทานมากเลยอะดูดิ
เยอะมาก อืม
อืม
ใหญ่มาก
ชอบอ่ะใครไม่เคยลองนะแบบแนะนำให้มาลองนะดีอ่ะ
อืม อืม
อืมโอ้โหดูดิ
อืม
เสียง
ฟันจะหลุดไหมอ่ะอ่ะอืมกรอบทะลุหูเลย
<laughs> โอ้
อืม
ไป
บะหมี่โคตรกาก
อืม
อืม
อืมอร่อย
เป็นแซ่บแท้
อืมอร่อยกลับมาจุกไปอืม
อืมอันนี้ของพี่โซ่นะ ไม่พอ
ถ้วยที่สอง
<laughs> มาไกลค่ะเราต้องแบบว่า
ตามจริงคนคนสำหรับคนธรรมดาคนถ้วยเดียวอยู่เลยแต่ว่าพี่ต้องพิเศษหน่อย
อืม อืม
ดูดิ
อันนี้สั่งเป็นต้มยำบะหมี่เหลืองโคตรกาก
ต้มยำ
อื
โอ้เส้นอยู่ไหนก่อนจริงดูดิ
อ ข้นๆดู
เส้นอยู่ไหนก่อนแล้วกากหมู
แทบไม่เห็นเส้นเลยทุกคนเจอเส้นยัง
เส้นอยู่ข้างล่างนี่นี
อือหือ เจอเส้นละอื
่เส้นอยู่ข้างล่างนี่อยู่
ม ไม่พอค่ะ
ราดไปเลยโอ้โห
อืม อืม
<laughs> จุกไหม
จุก
แบบจุกเลยนะ
บึ้มบึ้มแบบนี้ค่ะ มาไกลนะคะ
อืม
มาจากพัทยานะทุกคน
โอ
เราต้องแบ้บ
ย
กินให้จุก คนจะบอกว่าสมกับการที่เรามาไกลนะ แล้วก็สมคำร่ำลือคนใน
ใช่
TikTok คือรีวิวกันเยอะมาก
อืมแถวศรีราชานะตอนเนี้ย
ใช่อยู่ศรีราชานะทุกคนนะ เดี๋ยวบุงลองชิมก่อนนะ
ต้มยำ
อืม อร่อยอ่ะเขาใช้น้ำมะนาวสดแล้วก็ไม่ต้องปรุงเลย
ต้องปรุงไหม นี่นะฮะโอ้โหดูดิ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 
อร่อยแบบไม่ต้องปรุง อืม
โอ้โหน่าทานมากดูดิ อืม อือหือ อือหือ
อืม อืม
อือหือ โอ้โหจัดเต็ม อือหือ
อืม
จัดเต็มเต็มคำ
อืม
อือหือ อือหือ
แซ่บอีหลี
อือ
พูนพูน
อือหือ
อืม ครับ
ตามมาได้นะที่ไหน
ป๊อกป๊อกโคตรกาก
นี่ฮะชื่อร้านป๊อกป๊อกโคตรกากนะฮะนี่อยู่ศรีราชานะครับ
เดี๋ยวทิ้งพิกัดด้านล่างใต้คลิปนะ
อย่าบีทิ้งไว้กัดไว้ให้นะ
<laughs>
ไป ไปไป
อืม
ไป
อืม
ไป ให้เต็มที่เลย
อ้าปาก <laughs>
โอ้โหใหญ่ไป บ๊ายบาย
เอาไป ลงไปค่ะ
โอ้ย
อืม จุกจุก
ไป
อือหือ
อืม
จัดเต็มมาก มื้อนี้ อือหือ หาเส้นไม่เจอแล้ว
อืม
<laughs>